สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด หนาวแน่ ก้าวไกลเตรียมฟ้องกลับวรงค์หมิ่นประมาท กล่าวหาแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ปฏิปักษ์การปกครอง ล้มล้างสถาบัน สสพิษณุโลกพรรคก้าวไกล ตอบโต้วรงค์ ปัดยื่นแก้มาตรา สองร้อยสิบสอง ล้มล้างการปกครอง ย้ำ ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เตรียมฟ้องกลับเอาผิดหมิ่นประมาท กล่าวหาด้วยความเท็จ เพจพรรคก้าวไกลโพสต์ข้อความระบุว่า อ้างเพื่อเอื้อตัวเอง ปดิพัทธ์ชี้การกระทำของหมอวรงค์ไม่ส่งผลดีต่อสถาบันกษัตริย์เลยแม้แต่น้อย เผยก้าวไกลเตรียมฟ้องกลับฐานหมิ่นประมาท ย้ำการเสนอแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่ใช่ปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สิ่งที่เราตั้งข้อสงสัยต่อการกระทำของนายแพทย์วรงค์มาจากการนำสถาบันพระมหากษัตริย์มากล่าวอ้างเพื่อเป็นเครื่องมือให้ตัวเองกลับเข้าสู่เส้นทางการเมืองใช่หรือไม่หากนายแพทย์วรงค์มีเจตนาดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จริงต้องไม่นำเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นเครื่องกำบังเพื่อให้ตัวเองเข้าสู่เส้นทางทางการเมืองเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีผลดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เลยแม้แต่น้อยหากยังเดินหน้ากระทำการเช่นนี้ต่อไปประชาชนจะเข้าใจผิดว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้อยู่กับประชาธิปไตยซึ่งไม่เป็นผลดีเลย ปดิพัทธ์ สันติภาดา สสพิษณุโลกเขตหนึ่ง พรรคก้าวไกล ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ การพัฒนาการเมือง การสื่อสารมวลชน และการมีส่วนร่วมของประชาชน สภาผู้แทนราษฎร กล่าวชี้แจงจากกรณีที่นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ประธานกลุ่มไทยภักดี เตรียมล่ารายชื่อเพื่อประชาชน คัดค้านแก้กฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งเป็นญัตติที่พรรคก้าวไกล เตรียมเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร โดยให้เหตุผลว่าการแก้ไขดังกล่าวเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และเป็นการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ พรรคก้าวไกลและผมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เรายึดมั่นการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เราพูดเรื่องนี้ในหลายครั้งในการอภิปรายในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร จุดยืนของพรรคเราไม่มีความคิดที่จะล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์เลยสักนิดเดียว การที่นายแพทย์วรงค์ใส่ร้ายและแจ้งข้อกล่าวหามาตรา หนึ่งร้ ร้อยสิบสอง ต่อพี่น้องประชาชน และพาดพิงต่อพรรคก้าวไกล ว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครอง และล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น เรื่องที่เป็นการกล่าวข้อมูลเท็จ และเป็นการหมิ่นประมาท ทำให้เสียชื่อเสียง ทำให้พี่น้องประชาชน มีทัศนคติที่ไม่ดีต่อพรรคก้าวไกล โดยพรรคก้าวไกลจึงเห็นด้วยที่จะฟ้องนายแพทย์วรงค์ในมาตรา สามร้อยยี่สิบหก เกี่ยวกับการหมิ่นประมาทปดิพัทธ์ยังกล่าวด้วยว่าสำหรับกรณีที่เจ้าหน้าที่รับแจ้งความจากนายแพทย์วรงค์ทั้งที่รู้ว่าเป็นข้อมูลเท็จพรรคก้าวไกลก็จะพิจารณาเช่นกันว่าจะดำเนินคดีอย่างไรต่อไปในคดีที่เจ้าหน้าที่รัฐประพฤติมิชอบต่อพรรคการเมืองและประชาชนอาจเป็นการเอาผิดตามมาตรา สองร้อย หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ที่กำหนดให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถดำเนินคดีต่อพี่น้องประชาชนในเหตุที่เกินควรได้ แฮชแท็ก ก้าวไกล มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หมิ่นประมาท สถาบันกษัตริย์ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice ที วี อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ